มาปลูกคุณนายตื่นสายด้วยน้ำส้มสายชูกันนะคะ เรามาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยนะคะเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆเลือกตัดกิ่งคุณนายตื่นสาย โดยเราจะตัดเอาแค่ส่วนยอดนะคะ ความยาวในการตัดประมาณ1คืบค่ะ ก่อนที่เรานะคะจะนำเอาต้นคุณนายตื่นสายไปแช่น้ำนะคะ ให้เพื่อนๆเด็ดใบส่วนโคนออกก่อนนะคะ การที่เรานำเอาต้นคุณนายตื่นสายเนี่ยนะคะ เพื่อนๆไปแช่น้ำส้มสายชูไว้1ชั่วโมง ก่อนที่เราจะนำมาปลูกลงดินนะคะ ประโยชน์ของน้ำส้มสายชูเนี่ยนะคะ ก็จะช่วยให้ต้นคุณนายตื่นสายของเรานะคะ ไม่แห้งไม่เหี่ยวเฉานะคะ จะช่วยให้เขาสดชื่นอยู่ตลอดเวลาค่ะ จากนั้นนะคะให้เพื่อนๆเตรียมเชือกนะคะ หรือว่าเพื่อนๆจะใช้เป็นปอกล้วยแห้งก็ได้นะคะ เราจะนำมามัดเพื่อจัดระเบียบต้นคุณนายตื่นสายก่อนนำไปแช่นะคะ ครั้งนี้นะคะเราจะใช้เป็นน้ำส้มสายชูนะคะเพื่อนๆ ปริมาณในการใช้นะคะ เพื่อนๆใช้แค่1หยดก็พอนะคะ ไม่ต้องเยอะ การที่เรานำเอาน้ำส้มสายชูนะคะ เพื่อนๆมาแช่ต้นคุณนายตื่นสายไว้ก็เพื่อที่จะไม่ให้น้ำเน่านะคะ ทำให้กิ่งนะคะ ชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลาไม่เหี่ยวเฉานะคะ แล้วก็จะทำให้แตกยอดแตกใบออกดอกได้ดีด้วยค่ะ ส่วนอันนี้นะคะเพื่อนๆก็จะเป็นกระถางนะคะ ที่มารีได้ทำการรีไซเคิลมาจากขวดน้ำนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยว EP ต่อไปนะคะ เดี๋ยวมารีจะชวนเพื่อนๆมาทำกระถางจากขวดน้ำพลาสติกกันนะคะ ดินที่ใช้ปลูกต้นคุณนายตื่นสายรอบนี้นะคะเพื่อนๆมารีเลือกใช้เป็นดินพีทมอสค่ะ หรือเพื่อนๆจะเลือกใช้เป็นดินร่วนปนทรายก็ได้นะคะ ฉีดน้ำพอชุ่มแล้วเรามาทำการปลูกกันเลยค่ะ ดอกคุณนายตื่นสายนะคะ เพื่อนๆเขาจะเป็นพืชล้มลุกอวบน้ำนะคะ อยู่ในวงผักเบี้ยสามารถสูงได้ถึง 40 เซนนะคะ มีประมาณ 40 สายพันธุ์ในการปลูกเลี้ยงในปัจจุบันนะคะเพื่อนๆ ซึ่งในปัจจุบันนี้มีการขยายพันธุ์ตั้งแต่แอฟริกาเหนือจนถึงตะวันออกกลาง และทวีปอินเดียจนถึงเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ แล้วดอกชนิดนี้นะคะ เพื่อนๆเขาจะบานก็ต่อเมื่อมีแสงแดดส่องทั่วถึงนั่นเองนะคะ เขาก็เลยได้รับฉายาว่าต้นคุณนายตื่นสายนั่นเองค่ะ ต้นคุณนายตื่นสายนะคะ เขาจะชอบแสงแดดจึงควรให้ต้นโดนแสงแดดอย่างสม่ำเสมอ และควรรดน้ำทุกครั้งนะคะ วันละ1ครั้ง แต่อย่าให้น้ำขังจะทำให้ต้นเน่าได้ค่ะ แล้วควรใส่ปุ๋ยเร่งดอกนะคะ ประมาณเดือนละครั้งค่ะ การปลูกดอกคุณนายตื่นสายนะคะ เราต้องหมั่นเด็ดยอดใหม่และปักลงดินอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้ต้นใหม่นะคะ โตทันต้นเก่าและออกดอกอย่างสม่ำเสมอนะคะ แค่นี้นะคะ เราก็จะได้ชื่นชมดอกคุณนายตื่นสายสวยๆไม่ขาดกันแล้วค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายจ้า